ชื่นยกไปพี่เก่งมาแล้วลำพูดโอ้โหน่าไป ว่าสวยจริงๆพระรามเนี่ยมือไม้นี่มาวงรอบสวิงเลยจ้าเอามาอย่าวิ่งไปนะหรือดาวนะเดี๋ยวเบอร์สองมันยกขาแล้วไม่เห็นนะเต็มหน้าเลยนะบอกนะ ตีไล่ไปแล้วตีจากปามี่ ยกไปทีหนึ่งฮึบนี่บอกก่อนนะผู้หญิงนะครับหมายเลขสองนี่เราไม่ได้หลอกเอาผู้ชายมาลงนะแปลไปก่อนแต่ก็หญิงคือแต่ก็น้องหญิงมานิดเดียวอะเวลาตอนนี้จะครึ่งแล้วขอหนึ่งลูกไม่ยอมเข้ามา160 ฝ่า65แล้ว66โอ้ยจะเข้าทำไมวะบวกยอดไม่ได้ข่ายเอาเลยตอนนี้เวลาผ่านไป20 นาที166เราไหวไหม35นี่จะไหวหรือไม่ ท้าไปก่อนดูกันตรงนี้นะแม่นิดเดียวนะพี่เก่งเอ๋ยว่านิดเดียวเอง ยกไปทำได้หลังบวกเบอร์เอาพลาไปก่อน20หลังบวกเบอร์ ข้ามมา10โอ้6คะแนนไม่เข้าหลอดเดี๋ยว20ผ่านไปแล้วประกาศไปแล้วนะ166หลังบวกเบอร์เดี๋ยวเวทีหลอดเดี๋ยวจะโอ้ย15ข้างหลังไม่เก่งเวทีไฟอย่าเพิ่งกระพริบเปิดสว่างได้อย่าเพิ่งกระพริบเดี๋ยวนักกีฬาไปบงโดนตะโบเข้าข้างบวกเบอร์ นิดเดียวเอง ข้างบวกเบอร์ มีลายพี่แม่มาเลยระวัง ไว้ดูด้วยว่าปาไม่ดูหนูดาวด้วยเดี๋ยวไม่ยันเต็มหน้าเลย โธ่ไอ้หน้ามดเอ้ย มืดตัวมืด แม่จะเข้านิดเดียวไม่เป็นไร เดี๋ยวที่ใจสู้ได้อย่างครับนี่นะหกสาวของตำรวจแห่งชาติ มาท้ามาแล้วตามคะแนนพี่เก่งมาแล้วนี่แหละครับในความดูแลของท่านพลตำรวจโทตำรวจเย็นท้วมแต่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค3นะครับก็เป็นหนึ่งนักตะกร้อนะครับ เป็นคนหนองแขมนี่เองยกไป หางบวกเบอร์มา18 นาทีเศษ184เอาละวะ300ก็ดีแล้วว่าตะกร้อกลางคืนอย่างนี้หน้าเท้าสวนไปเลยปามี่พี่แม่ยกไว้สีจะไป พลาไปก่อนได้ไหมยกได้ยก พลา15ตีจากก้อน10ยกอีกทีหนึ่งไหลไม่ออกเข้ายังไงจ้ายังไงเอ่ยเอาละสวยละพี่เก่งจ๋าไหลไม่เหลือแล้ววะหลังวงมาเลย20ไปเลยโมโหแล้วเอาละพี่แม่ จะไปพี่แม่ตีไหลมาเลยเอาแล้วยกไป เอาละหน้าเท้าลงไปพี่เจี๊ยบมา เอาปามี่ใส่พี่เก่งยกเลยหนูดาวหน้าเท้าไปข้างบนมือโท อะไรวะเอาพี่สาลงปุ๊บแหมลุ้นตูดโด่งเลยอ่ะ มันไม่ต้องลุ้นหรอกกลางคืนมันเขา ไหลก็เบอร์4ที่2คะแนนจับมาแต่ไปเรื่อยๆวะ นี่ครั้งที่สองพี่เจี๊ยบศิลพรจูนทื่นดีละ ผีจากก็10อีกแล้วแม่เบอร์2นี่ได้เปรียบความโถมเบอร์5นี่เสียเปรียบเล็กน้อยแต่ขยันตีหลังวงดู ว่าหลังวงเบอร์วงหันหน้ามานิดสิจ้า หันหน้ามานิดสิจ้าหลังมาแล้ว แต่เบอร์4ยกมาพี่เก่งเอาละหันมาหน่อยมาแล้ว yellow มาแล้วอย่าหนีอย่าหมุนหนีไป ลำแล้วจ้าเอาไหลมาอีกแล้วแต่ไปแล้ว ไหลมาโลละโดนแล้วแม่ เว้ย เหลือเวลาประมาณ16 นาทีเสร็จปากไป10 คะแนนอีกแล้วลูก แต่ร้องทำไมเจ้าโหทำไมวะเอา ครั้งที่สองสู้สู้สามสู้สู้ สามสู้สู้ทุดฮัลโหล สามเตะอยู่บังเข้าแล้วเข้าแล้วโอเคแม่งโทรทุกบอก ฮึบเลย แต่คนไลฟ์สดก็ไม่โทรด้วย โทรก็ไม่โทรนั่งลงมา เอาละไปเลยใจเย็นๆตั้งสอทอบัง เป็นห่วงสาเขาเป็นห่วง แต่ยิ้มไม่หุบเลยมาเอาไปปามี่เก่งคอนะจ๋าปามี่จ๋าเอาเลยเหลือเวลาอีก16 นาทีขอประทานอภัยด้านเวทีนิดนึงนะครับข้ามมือขอปีนี้ เราก็ต่อไป3 ทีมพอดีท่านพระเดชพระคุณท่านพี่อ้นบอกขออีกสัก1 ทีมเป็น4 ทีมเพื่อจะหารายได้เข้ากับทางวัดในการขายบัตรการกุศลนี่แหละครับ รายได้เข้าไปเพื่อสมทบทุนสร้างมหาเจดีย์เราก็ขอประทานอภัยบึ้ง หน้าลงเหลือเกิน บินแล้วจ้า มาแล้วจ้า หลังและหมดจะหมุนทำหอกแล้ววะ ดีแดงจ้าใหญ่หานึกว่าจะหมุนหนีแล้ว20สุดยอดสุดยอดครั้งที่สองครั้งที่สองโอ้ยเต็มด้วยละเอาละเว้ยเหลือลูกจ้อยมาแล้วโอ้ ได้แม่ผมนึกทำไมหนุ่มๆนั้นไม่ใส่แบบนี้เลยนะ นึกถึงแบบไม่น่าเลิกเลย แต่ทำไมเลิกแล้วอาจารย์จุกของให้ร่วมทีมตลอดอึ๊บไป ติใคร ดีจ้าที่เรื่องจริงเรื่องจริงก็ดูตอนนี้เรียกนุกกลับมาแล้วไงเข้ามาปลายแล้ว หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไม่มีแล้ว ลงไปลงไป 8 3นะ ยกได้15 นาทีไม่ถึงดีซะด้วยแฟนๆก็รอดูคะแนน300ตอนนี้266มันน่าจะผ่านนะหลังวงยังมีอีกหนึ่งลูก ตอนนี้มีนาไม่อยู่มีนาไม่อยู่ มีนาไม่อยู่นี้มีนาไปถมหินอยู่ ฮึบพลาปุ๊บโอ้โหนิดเดียวเลยนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวข้าบอกมาไม่เก่งพลามสวยจริงๆก็ลำมันจะบินแล้วว่าไปเข้าไป ยกไปก่อนเลยหน้าเท้าน้องสาวดินทองเอาพี่แม่มานะเอาละ เอา ไล่มาพี่แม่ พี่สาวจะยกขาทำไมเนี่ยก็โทษเดี๋ยวก็ขารองเท้าหลุดไปโดนปากก็เขาหรอก เอาดีหนึ่งโบ้ไปอ่ะ ไหนวะสาเตะตะกร้อมีเอฟเฟกต์โอ้ยมี15นะขนาดคนอื่นเข้าจะตบมือยิ้มเลยครับท่านสทหวังโอ้บัดนี้ครับว่าตายทอดสดไอ้โทรจังไว้ลำคาญแล้วก็น้อยหวัง เดี๋ยวเจอจะตีหูทีว่าว่าแต่ว่า จะขึ้นอะไรแล้วจะเริ่มเตะตะกร้อแล้ว เริ่มเตะตะกร้อแล้วข้าวเบอร์แบบวันนั้นยืนคู่กันต่างคนต่างยิ้มตะกร้อไม่เตะกันแล้ว ตกรอบมา2 วันแล้วไง ไอ้นี่ยิ้มไอ้นั่นยิ้มนี่ไม่หาตะกร้อลงปากเลย เด้ออาจารย์ตัวบอกนั้นเตะคนละทีมเตะทีมเดียวกันไอ้หาตะกร้อลงปากของเรา15ดูตั้งใจสาเอื้อมาแล้วพี่แมมพี่แมมพี่แมม พี่จ๋าตั้งใจเหลือเวลาอีกประมาณ13 นาทีเองขอประทานอภัยเวทีด้วยขอประทานอภัยเวทีด้วยหลังบวกเบอร์ แปะเข้าไป เบอร์5มาหน่อยข้างบวกเบอร์บินลงจุ้ย วงจะแขวงนะแค่นี้ก็เวียนหัวตึบแล้วแปะเข้าไปก่อนแล้วหลังบวกเบอร์ลูกนี้แล้ววะเอาละพี่เก่งยกพลาม15เอาละพี่ปามี่ขอทั้งลูกท่านหน้าหนูปามี่ แปะขาไปก่อนเลยครับนี่ก็มาฝ่ายผู้ร่วมทีมมาปาหรือตำรวจหญิงเอาละเดี๋ยวโล มาจนได้เต็มด้วยแน่โอ้ย ไอ้อยากเตะก็เตะเก่งก็ตะก้อช้าเมื่อกี้เว้ยว่า ดีกว่าทีม พี่โตอีก สอกไว้10วันมาเวลาเหลือ12 นาที โอ้หัวหน้ารถเที่ยวไม่ติดหรอกเที่ยวไม่ติดหัวหน้ารถตกปลาเที่ยวเขา ไม่ต้องห่วงถ้าตกปลาขายแล้วก็เที่ยวเขากุ้ม ถ้ากุ้มอยู่ตรงไหนมันลากหมดบ่อเอาปุ๊บไอ้ หนีไหลไปก่อน หนีตามปาไม่ คิดสบายแล้วแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้แล้วเขาบอกมันมีเป็นหัวหน้ามันมีสารแล้ว รับเตะตลอดรับเตะตลอด ถ้าตอนนี้เริ่มเคี้ยวกันแล้วเว้ยเอาเถอะหน้าเคี้ยวได้เคี้ยวไปตีไหลฮึบติดโอ้ไปเจี๊ยบจ๋า เฮ้ยเค มึงหมดติดแล้วนุกเข้า 4-5 ลูกวะไอ้หาโทรจังมึงไม่โทรถามมันวะ บึ้มไป หลังไปเลย ยกไปยังไม่เตะเอาวันนี้ฮะยังไม่เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวต้องถามพี่ลุน ลิ้นทองต้องถามพี่ลุนมาภาคเอาแล้วมาเลยเหลือเวลาจะเป็นรอบใจเย็นๆ300ต้องเห็นแน่ครับถ้าตะกร้อเข้านะกระโดดเลยยกพลัง ว่าลำสวยจริง เอาอีกทีหนึ่งถ้าเบอร์2ลำได้อย่างนี้นะวงสวิงก็สวยเลยยกไปเอา ยก ข้ามมาก่อน5 บวก 12พี่แม่ไหลโอ้เห็นไหมตบมือแล้วสอนตบมือแล้ว ที่ตบมือนี่สาไม่ได้เข้านะบางนะพี่แม่ก็เข้า ต่อไลฟ์สดดูเนี่ยละ บางเข้าแล้วเห็นชัดเจนโอเค บางยกนิ้วเจ๋าอ่ะ โอ้โหอยู่ที่จันทร์ส่งไลฟ์สดอะไรยกนิ้วแล้วแหมแถมมี มินิ heart ด้วยนะ heart นะว่า ถามเบอร์7ไปด้วย ดีที่มาไอ้นางดหลุดยังไงวะอีกทีหนึ่งพลัง15ยกได้ยกไปเหลือเวลา10 นาทีขอประทานอภัยบนเวทีนิดเดียว10 นาทีเอง10 นาทีเอง ตอนนี้อึดใจเดียวอึดใจเดียวผมเข้าใจ ทุกอย่างก็อยากจะให้ราบรื่นอยู่ที่เราช่วยด้วยช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยถอยหลังคนละนิดคนละหน่อยก็ไม่เป็นไรเอาละขอปีนี้หลวงพ่อท่านขอโอนท่านบอกขอหน่อยเอาขอกลางคืนข้ามลงดอกคนมันเยอะอยากได้ซื้อบัตรการกุศลข้าววงไปลูกจ๋าอย่ามาลูกใครอ่ะลูกใครอย่ามาจ้ะ ลูกใครจ๋าลูกใครหนูถอยหลังไว้ลูกถอยหลังไปเดี๋ยวพี่ก็ไม่เห็นลูกตะกร้อถอยหลังไว้ลูก เดี๋ยวตะกร้อไปลงเข้า ไม่เป็นดาบเออยู่ เมื่อวานนี้ยังช่วยรถเลยเอารถออกเวลา9 นาทีเหลือกี่ลูกโอ้ย300แล้ว300แล้วพอลามาเลี้ยว15โดนี้จะถึง400หรือไม่ก็จะดูที่เวลาเราแข่งขันเวลา40 นาทีเอาละ5 วงมือ ตอนนี้อย่าลืมก่อนจะกลับก็ไปขอพรบารมีนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับตอนนี้ตั้งต่างหากโอ้ย15อีก15 มาแล้วขยับไปครั้งที่สองเอาละ โอ้ย300แล้ว31แล้วขออีกคนละลูกคนละว่าหาเหรอใครล่ะ5 6ก็อ้าวอะไรวะโอ๊ะแอะอ้าวไอ้อาจารย์กูโดนอีกแล้วไม่เป็นไร รีบสิโอ้ย15 ดิ12คะแนนขออภัยเอาละเว้ยไปได้ไปได้มาเลื่อนดูนาฬิกาเหลือโอ้8 นาที8 นาทีเท่านั้นแหละเท่านั้นเองแต่ก็อย่าลืมพรุ่งนี้ 4:30 เรามีแข่งขันถึงวันที่ 12ครับจัดตัวเวลาอย่างนี้แหละครับเราต้องขอประทานอภัยด้านเวทีนะครับเพราะเนื่องจากทางคณะกรรมการจัดตะกร้อขอให้เตะเย็นนิดนึงปกติเราเตะ3 โมงเราจะเริ่มไปแข่งขัน 16:30 เราขอเปลี่ยนแปลงเวลาแบบนี้นะครับเพราะเนื่องจากเราก็หารายได้กับทางวัดเหมือนกันเอาระวังพี่เจี๊ยบใส่ไว้นะครับ8 นาทีไม่ถึงดี นะกูรำคาญอะไรเคโทรมาทำไมวะโทรหานุ้งนั่งนุ้งอยู่ในสนามนุ้งโทรหาเคเนี่ย ตีตาเดินโทรจังเว้ย ฮึกเข้าไป ดังไม่ต้องถามนะสาเข้าไปไหนลูกแล้วปุ๊บตีลายนี่ไงแหม อึ๊บ เขาบอกว่าสาสุดสวยเข้ายังเข้าแล้วฮะ ไม่กลับเลยไม่กลับเข้าเยอะเข้าเยอะไม่กลับ เอาละโบ๊ะเข้าไป อย่างไรยังไงยังไงโอ้ย7 นาทีเอา3 คะแนนน้องปามี่เบอร์2มันจะเดินแต่ย่องมาถามว่าจะก้าวหรือไม่ก้าวอ่ะ เต็น2-3นะมันตัดสินใจยากแล้วเกินจะย่องว่าจ้องก็จ้องไงอ่ะเดี๋ยวจะเลิกกระยางเดินไปย่องย่องเนี่ย เอาละข้างไว้ติ๊บ ทีหลังปามี่แต่ก็เข้าเดินเต็มๆกันเดินสง่ามาเผยเขาอย่าย่องเข้าไป อย่าย่องเข้าไปมันเหมือนนกหาอะไรกินอย่างนี้นะเอาแล้วเอาใส่ไปสวยแล้วนี่เทียบที่เทียบนี่ไงตีละพรชูชื่นหายากตัวจริงจริงอาจารย์ยกข้าววงมาแล้วอีกทีเถอะนะโอ้ยไม่เป็นไรใจเย็นนะเวทีนะหรืออะไรหัวทีรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวนักดนตรีรอเลยอย่าเพิ่งเปิดลิฟต์ทิ้งอย่าเพิ่งเปิดไฟอย่าเพิ่งเปิดเสียงใกล้แล้วจะหมดเวลาแล้ว6 นาทีปามี่ ปามี่ ฮึบ โดดให้มันสูงเท่าประตูในจี้ย่อลงมาหน่อยไปตึ๊ก มันเป็นยังไงข้อมันติดเนี่ยไม่เหมือนไอ้โยกกูเลยอุ่น แต่ไม่ยอมเข้าตีไหลพี่แมมแล้วพี่สารใส่ไว้ครับ ไหลเข้าไปโอ้ยพลาไปเลย5 นาทีเอง5 นาทีโดยประมาณมาเลย หน้าท้าไปก่อนจ้า5 บวกมือ เอาละคนละลูกเองคนละลูกคนละลูกมีลูก15 12นี่ไง8 คะแนน ชายมีฉันก็มีอย่าเข้าไปเบอร์2ให้เสียง เข้าไปเดี๋ยวเต็มหน้าเขาเอาอะไร เอาเลยวะ5 นาทีเต็มๆแปไปก่อนเลยปาไม่วิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดกระดุกกระดุกกระดุก แต่มันเหมือนนกกระยางไอ้จ้องหาเหยื่อจุ๊กจุ๊กจุ๊ก หืด เข้ามาเต็มใจหน่อยแต่ก็เราเตะเข้าใครเขาเก็บให้เราแล้วว่าตัวแกสูงขนาดนี้แล้วใครจะมาเกี่ยวบวกได้วะหืดมาเอา ข้าบวกมือที่ต้องคะแนนแล้วอย่างนี้อย่ายุ่งนะอย่าเข้าไป5 นาที5 นาทีขอประทานอภัยนักดนตรีนิดนึงเวทีนิดเดียวโอ้ยข้าบวกมือข้าบวกมือลมอย่ามาทุกอย่างจะดีแล้วเอาละพี่ดาวจ๋า เอาละว่าต้องขอขอบคุณอย่างสูงคณะกรรมการวัดม่วงนะคณะกรรมการจัตก้อนะครับแล้วก็ท่านเดชพระคุณหลวงพี่อ้นนี่นะครับ แล้วก็ทุกท่านโอ้ยที่สองแดนอีกแล้วเบอร์5นะครับขอบคุณด้านเวทีขอบคุณร้านค้าซื้อมันเอาเลยครั้งที่2เวลา4 นาที เรานาทีละลูกเท่าไหร่แล้วตอนนี้360ขอหน่อยนะหน้านาทีละลูกโถถังพี่เก่งจ๋า เอาเลยมาลูกสำคัญลูกตีแล้ววันจะหนีไปไหนวะเอาว่า ปาไม่ เอาปาไม่เอาว่าแบบวิ่งเป็นนี่ว่าวิ่งจุ๊กจุ๊กจุ๊ก วิ่งได้ก็วิ่งมาเบอร์สอง ไม่วิ่งเลยจุ๊กจุ๊กจุ๊ก เดี๋ยวเบอร์สองที่กลับไปให้โยมตัดขาลงมากระทืบไปหาวิ่งจุ๊กจุ๊กเอาละฮะหลุดหน่อย แหมมันน่าจะไปนะ กินอะไรมาว่าสมปรี๊ดเลย ตีห้าตีห้าพุทโธนะโมสังโฆขอพระรามเต็มขอบุญบารมีรับหน้าตีจากติดวัดม่วงนะครับแล้วก็สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับใกล้เวลาจะหมดเหลือเวลาประมาณ3 นาทีขอให้นักกีฬาเดินทางในความปลอดภัยนะครับและท่านจะขอโชคขอลาภก็เรียนเชิญนะครับไหลไปลูกหลานจะ ไอ้ขาจะดกหยุดไม่ไหวเอาเถอะนะ3 นาทีอดใจรอนิดเดียว3 นาทีว่าตอนนี้ลูก15มาแล้ว2 ลูกแล้วงามใช่เลย เอาวางไม่เอา เอา ศีรษะแรงอีกนิดนึงย่อหน่อยย่อหน่อยมันสูงเกินไปตัวมันสูงไปตัวมันสูงไปย่อลงมาแล้วโตถึงพื้นเลยแล้วดันปุ้งเลยเอา ข้างบน โอ้สองรอบครึ่งแล้ว400จะไหวไม่ไหวอยู่ที่นี่แหละนักกีฬาอยู่ที่เสียงนกหวีดเอาแล้วจ้าพี่เก่งข้างวง แม่นิดเดียวนิดเดียวและนักกีฬาอย่าลืมก่อนจะกลับสำรวจกระเป๋าสตางค์โอ้ยนี่สองคะแนนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ครั้งที่สองจัดไปเวลาก็2นาทีโอ้ยทีม2คะแนนมาแล้วจ้าเต็มด้วยเหลือไหลหนึ่งลูกวิเก่ง399 399เอาละ2 นาทีเป็นที่ตั้งเดี๋ยวด้านเวทีก็เต็มที่ได้นะครับเราก็ขอขอบพระคุณท่านผู้กำกับนะครับสน.ตำรวจนครบาลเพชรเกษมและตำรวจทุกนายครับ อะไรเข้ามา400ตอนนี้มาโทษทางนี้ทางนี้ฝั่งนี้ยังออกไปทางโน้น ทางโน้นมันล้างกระเพาะปลามันต้องทางนี้ ลูกอะไรก็ได้ ลูกอะไรก็ได้มาแล้วจ้านาทีครึ่ง นาทีครึ่งฮึไหลก็ได้แปรก็ดีทุกอย่างได้400หมดเรียบร้อยจบข่าวชีวิตนี้ โอ้สุดยอดสุดยอดเอาวะ อะไร เรื่องของเขา เขาอยากจะให้ก็เรื่องของเขาก็คิดเอา ลูกศิษย์พูดกันถึงขนาดนี้แล้วเอาจัดไป นาที เด็กก็ใส่แขนอะไรก็ได้พี่บังขอทอบัง คุณหญิงสาเข้าแล้วสองคะแนนไล่เลิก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 แล้ว420คะแนนแม่จะไปถึงไหนวันเนี้ยมาก็3 แต้มศีรษะ10เบอร์2เตรียมย่อเลยนะแกเตรียมย่อแล้วมงเลยนะ กระโดดนะเดี๋ยวปีหน้าหัดกระโดดนะถ้าแกกระโดดในขาพันคอแน่วะเนี่ยเอ้าไป เดี๋ยวจับจบครับเทปนิดเดียวแล้วจบเลย เอาละครับมาถึงนาทีแล้ว เหลือไหลไว้ทำไมพี่เก่งจ๋านี่ไงถามทำไมถามจะถามเพื่ออะไรจะหนมถามเพื่ออะไรติดต่อคะแนนติดต่อคะแนน ไปแล้วหลังบัวไปแล้วมาต้นตำรับตะก้อนน้องหญิงหลังบัวเบอร์ดูด้วยนะจันหนุ่มดูด้วยนะเอาเลยใส่ได้ใส่ไปพี่เก่งจ๋าต้องขอขอบคุณอย่างสูงนะครับสำหรับท่านที่ซื้อบัตรไม่ถูกอย่าคิดอะไรแล้วเจอกันใหม่นะครับ
ท่านที่ชมอยู่ใครจะมอบรางวัลก็มอบได้นะ
หมดเวลาครับตบมือให้กับนักกีฬาครับ424ครับก็พรุ่งนี้เจอกันนะครับ 16:30 นะครับก็วันนี้อาจจะรบกวนเวลานะครับนักดนตรีเรียนเชิญเลยนะครับขอกราบความสวัสดีจ้า
มารับค่าพาหนะด้วย ไปยืนเจ๊ เจ๊
มองเห็นอีกสักหน่อยนะ